วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคมนะครับในค่ำคืนนี้หยิบยกมา 2 คู่เหมือนเดิมนะครับคู่แรกเป็นศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบชิงชนะเลิศนะครับลีดยูไนเต็ดเจอกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับส่วนคู่ที่2นะครับไปที่ศึกลาลีกาสเปนนัดสุดท้ายนะครับบาร์เซโลนาจะบุกไปเยือนเซบีย่านะครับทีมอันดับที่ 13ทีมอันดับที่2นะครับ วันนี้ครับเริ่มจากคู่หลักกันก่อนนะครับก็คือแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบชิงชนะเลิศในเวลา 3 ทุ่มตรงของบ้านเรานะครับนักบุญจะเจอกับ นกยูงอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับบอลคู่นี้ครับถ้าเกิดเจอกันใน ลีกนะครับ2เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันนักบุญที่ชนะไปทั้ง2เกมรวดเลยครับสกอร์ใน5-2นะครับ ส่วน ฝั่งลีดยูไนเต็ดนะครับช่วงผลงานที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีแค่เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับพวกเขาชนะนอริชมา4-0ครับเจอกับนอริชในเลกแรกนะครับเสมอมา 0-0 นะเกมที่2มาเล่นในบ้านครับชนะมา 4-0 นะครับ ส่วนทางฝั่งของนักบุญนะครับ ก็ออกลูกคล้ายๆกันเลยนะครับเกมแรกเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมา 0-0 ในบ้านของเวสต์บรอมวิชครับพอเล่นในบ้านของตัวเองครับชนะมา3-1นะครับ ถ้าฝั่งของเซาท์แฮมป์ตัน3เกมหลังสุดที่ผ่านมาไม่แพ้กันเลยครับชนะ2เสมอไป1เกม แล้วก็ตอนนี้นะครับ ถ้าทีมได้เลื่อนชั้นก็คือ อิปสวิชทาวน์นะครับกับทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับต้องการแค่1ทีมเท่านั้นที่จะขึ้นชั้นไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้านะครับจะเป็นลีดหรือจะเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ถ้าเอาประสบการณ์นะครับในการยืนระยะในพรีเมียร์ลีกผมว่าเซาท์แฮมป์ตันดูดีกว่านะครับแล้วก็ในช่วงการเจอกันในช่วงหลังๆที่ผ่านมาครับก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันนักบุญที่มีผลงานดีกว่าด้วยนะครับ นี่เรื่องของ line up 11 ตัวจริงครับทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันครับแผนการเล่น 3-5-2 ครับส่วนทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดครับ 4-2-3-1 นะครับ วันนี้เนี่ยผมว่า บอลเนี่ยมันจะออกทรงไปทางเสมอกันค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็เรทเปิดมาให้ทางฝั่งลีดเป็นฝ่ายชนะกับเกิดเสมอเนี่ยเสียหูนะครับผมว่าบอลรองอุ่นใจกว่านะครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยบอลรองมักจะทำผลงานได้ดีมากๆนะครับนะคือผม ไปบอลต่อหลายวันแล้วไม่รู้ไม่มาสักทีนะวันนี้ขออยู่บอลรองกันบ้างดีกว่านะครับแล้วก็ดูจากสถิติแล้วนะครับวันนี้เซาท์แฮมป์ตันจะยังเสมอได้ครับดีไม่ดีวันนี้ผมว่าอาจจะจบไป90 นาทีเลยเป็นทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันชนะไปนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับบาร์ซ่าเจอกับเซบีย่าครับเจอกันในลีกล่าสุดครับ ก็ชนะไป0-1ในบ้านของพวกเขาครับวันนี้กลับเล่นเป็นทีมเยือนนะครับแล้วก็เรทเปิดมาให้บาร์ซ่าชนะ1ลูกนะครับถ้าเกิดเสมอในเสียแน่นอนนะครับ3เกมหลังสุดของเซบีย่าฟอร์มค่อนข้างแย่ครับแพ้บียาร์เรอัล 3-2 คาดิส 0-1 แล้วก็แอตเลติกบิลเบา2-0นะครับฟอร์มในบ้านครับผลงานในช่วง5เกมที่ผ่านมานะครับชนะ3แพ้ไป2เกมนะครับผมก็ถือว่าในบ้านยังเก็บคะแนนได้ถึง9คะแนนครับเสียไป6คะแนนนะ เกมต่อไปไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเกมสุดท้ายแล้วส่วนบาร์ซ่าผลงาน3เกมหลังสุดก็เก็บคลีนชีททั้ง3เกมครับชนะ เรอัลโซเซดาด 2-0 อัลเมเรีย 0-2 แล้วก็ราโยบาเยกาโน่ครับ0-3นะครับผลงานนอกบ้านครับชนะไป3เกมเนี่ยแพ้ไป2เกมเกมที่แพ้คิโรนา 4-2 ก็ราชตุขาวเรอัลมาดริดครับ3-2ครับแต่ก็แพ้ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับแพ้ก็สกอร์มันไล่เลี่ยกันนะครับ ส่วนเกมนอกบ้านล่าสุดก็บุกไปชนะอัลเมเรียมา0-2ครับ ตารางคะแนนตอนนี้นะครับก็ทางฝั่งเซบีย่าไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับต่อให้เกมนี้จะแพ้หรือเสมอครับพวกเขาก็ยังอยู่ในลาลีกาเหมือนเดิมนะครับส่วนทางฝั่งบาร์ซ่าครับแน่นอนว่าการันตีจบอันดับที่2นะครับเพราะว่า ทางฝั่งคิโรนาเนี่ยจบอันดับที่3ที่เรียบร้อยแล้วครับคะแนนเนี่ยตามหลัง บาร์ซ่าอยู่คะแนนครับเกมนี้ แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับคือต่อให้เสมอ มันก็จะมี83คะแนนแล้วก็อยู่อันดับที่2เหมือนเดิมนะครับแต่ เดี๋ยวเราดู11ตัวจริงก่อนนะครับ11ตัวจริงครับทางฝั่งบาร์ซ่า 4-3-3 นะครับส่วนทางฝั่งของเซบีย่าครับ 3-4-3-4-3 นะครับปัญหาของบาร์ซ่าตอนนี้มันเยอะนะครับนะก็ไหนเดี๋ยวชาบี้เนี่ยจะไม่ได้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายก็น่าจะต้องเปลี่ยนโค้ชนะครับส่วนทางฝั่งของเซบีย่าคนที่โดดเด่นมาในช่วงหนึ่งก็คือเอนิเซรีนะครับ ตัวนี้ก็เป็น กองหน้าทีมชาติ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันอยู่ ทีมชาติเดียวกันกับทางฝั่งของ ตัวเชลซีที่เพิ่งย้ายออกไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับที่เล่นให้กับอาตาลันต้าครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่คือช่วงหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่มีข่าวกับแมนยูด้วยครับแล้วก็มีข่าวกับ ทีมดังหลายๆทีมเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของเอเนเซรีนะครับ ส่วนทางฝั่งบาร์ซ่าครับยาวมานะครับเลวานดอฟสกี้แล้วก็ราฟินญาวันนี้ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับในเรื่องของแผนการเล่นครับวันนี้ผมยังมองไปที่บาร์ซ่าผมว่าบาร์ซ่าน่าจะผ่านไปได้แบบสบายๆนะครับให้ไป 2-0 หรือไม่ก็ 0-1 นะครับถ้าเกิดสกอร์มันจะไม่ขาดประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับฝากกันด้วยเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP มาร่วมสนุกฟุตบอลร่วมกันนะครับมาเชียร์บอลร่วมกันเนาะก็ จัดมาเลยครับเดี๋ยวบอลยูโรเนี่ยเราจะมีกิจกรรมให้ด้วยครับแอดมาได้เลยนะครับที่ DEP787 หรือ DF787 นั่นเองนะครับแล้วมาเจอกันในกลุ่ม VIP สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ